วันนี้จะมาหาเห็ดฟางนะคะ หรือเห็ดเฟียง เห็ดฟางธรรมชาตินะจ้า นี่เป็นกองเฟียง เฮาเอากองเฟียงมาไว้ตรงนี้ เสร็จแล้วเฮาก็เอาไปใส่ต้นไม้เนาะ ทีนี้เราจะมาหาเห็ดเฟียง สิมีบ่ มาเบิ่ง มันเคยออกอยู่เด้ เดี๋ยวเปิดหาเบิ่งก่อน นี่เด้ นี่ นี่ อุ้ย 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 กำลังน่ารักเลย โอ้ย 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 เดี๋ยว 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 เครือนี่มันบัง โอ้ย เครือนี่มันบัง บ่แม่นเต็มอยู่ตินี่ นี่จ้า เห็ดฟางค่ะทุกคน เห็ดฟาง พุ้นน่ะ กำลังงามๆ โอ้ย ยาวอยู่ตัวนี้ นี่ค่ะ เห็ดธรรมชาตินะคะ นี่ไม่ได้ใส่เชื้อเลยนะคะ เป็นเห็ดฟางธรรมชาตินะคะ ว้าว ดอกใหญ่เลยจ้า ดอกนี้แก่ เปื่อยแล้วค่ะทุกคน ไม่เห็น โอ้ย แดดฮ้อน ฝนจะออก แดดคือฝนจะตกก็บ่ตกเลย ต้นอันนี้มันคุ้ม โอ้ย โอ้ นี่ นี่เด้ ดอกหนึ่ง นี่ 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 มันบานคักแล้วต้นนี้ บานคักแล้ว เลือกอันนี้ออกก่อน ป๊าด เดี๋ยว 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 ป๊าด ดอกใหญ่ โอ้ เอาเครือออกแล้ว บัดทีนี้เอา หาเต็มที่ นี่กำลัง นี่กำลังเป็นตูม ตูมตะมุตะมิ นี่อีกนี่ นี่กำลังเป็นตูม นี่ นี่ นี่กำลังเป็นตูม อันนี้เหี่ยว นี่ดอกใหญ่ พี่ อู้ พี่ พี่ นี่ โอ้ ได้หลายอยู่จ้ะ ได้หลายอยู่ แล้วก็จิปกไว้คืน เพราะว่าเดี๋ยวถึกแดดเดี๋ยวจะแห้ง ปกไว้คืนไว้ถ้าเก็บมื้อหน้า เอา ปกไว้คืนแล้ว มาหาต่อแถวนี้ก่อน นี่มาแถวนี้ โอ้ย เห็ดอีหยังเนาะนี่ เห็ดอะไรเอ่ย เห็ดอีหยังแล้วเนี่ย โอ้ย เห็ดอีหยังวะ เห็ดอะไรคะทุกคน กินได้ไหมเนี่ย กินได้ปะคะ เห็ดอีหยังนี่